บน หนึ่งหกอ่า
หนึ่ง
อ่าเฮง
เอาเฮงเท่าไหร่นะคะเฮงเท่าไหร่คะคุณพี่
คะ
เฮงเท่าไหร่นะ
ได้สองหมื่นค่ะ
อ๋อสองหมื่นไปจับใจความยังไงถึงได้
ค่ะ พระอาจารย์ไปเขียนให้
ปังนะ
อ๋อเหรอ
ฝันว่าพระอาจารย์ไปเขียนให้
เปิดบุญเปิดบารมีนะสาธุ
โอ้ฝันว่าพระอาจารย์ไปเขียนให้กับมือ
ใช่หนูก็เลยบอกว่าพระอาจารย์มันออกแล้วเลขลาว
อ๋อ
เธอก็เลยบอกว่าโยมไปเขียนเอาไปอีกไปเขียนอีกเดี๋ยวมันจะออกอีกเอาไปซื้อเลยมันบอกอย่างนี้หนูเพื่อนเขียนให้หนึ่งเก้าแล้วก็วงกลมไปด้วย
อ๋อ โอ้ อ๋อได้สองหมื่นเลยค่ะสาธุเลขลาวลาวฮานอยฮานอยฮานอย
ใช่ค่ะ เลขฮานอยค่ะ เลขฮานอย จ้าเพราะว่าวันพุธได้มันออกไปแล้วเนาะพุธก่อน
อ๋อ โอ้แสดงว่าฝันแม่นแท้เด้นี่เนาะ
แม่นค่ะไปฝันบ่อยเพื่อนไปฝัน
อ๋อ
อ่าก็ออกไปเลย
บ่อย
แล้วแล้วเลขใหญ่ฝันหรือยังเลขใหญ่เราเนี่ยมี
คนต่อไปโยมอ่า
อะไรนะคะ
ตัวชอบไหมเลขรัฐบาลมีตัวชอบไหม
เสื้อหมดแล้วนะโชคดีร่ำรวยเด้อ
รัฐบาลชอบเลขชอบเลขสองหกสองเก้าค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนเลยนะโยมนะ
อ๋อเข้าเป้าสองหกสองเก้าค่ะชอบตัวนี้เนาะ
ค่ะ
วันนี้ขอให้ได้เป็นล้านค่ะวันนี้ค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุ
ฟังค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อีกไม่เยอะนะอ่ามามาต่อ
ค่ะ
วางลงอ่า
ดวงดีนะคะดวงดีดวงดีค่ะ อ่า อ่านะคะพี่น้องเด้อพระอาจารย์รับแขกแต่งแต่ ย่างมาหอดเนาะ ย่างมาหอด
ได้ขอได้อยู่ครับ
ได้ขอลาสงน้ำนะได้ขอสงน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สงน้ำมากก็รับแขกต่ออีกค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะความศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันห้ามกันบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเนาะความเชื่อความศรัทธามันห้ามกันไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
อ่าคนต่อไปนะ สาธุสาธุอ่า
อ่าใกล้แล้วขึ้นศาลาเลยนะโยมนะขึ้นศาลาเลย
ผู้ใดเชื่อ ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาผู้นั้นก็ปังผู้ใดก็ครอบครัวดีขึ้นก็ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อีกสิบห้านาที อ่าอีกสิบห้านาทีขึ้นศาลานะโยมนะ
สิบห้านะ
สาธุ อ่าเฮงๆปังๆเด้อสาธุไม่รวยไม่ยอมนะกลับไปทำมาหากินโชคดีร่ำรวยเด้อ ปังเด้อ อ่าใกล้หมดแล้วโยม อ่าขอให้โชคดีไม่เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้อ่า
ฮะ
เน็ตมันหลุด
ตอนนี้เลยอ่า
ว่า
ดูดูกันเลยอ่านถ่ายคลิป
ต้องรวยต้องขายหมดเด้
อ๋อตอนนี้ถ่ายคลิปดิอันนี้ไลฟ์สดด้วยเนี่ยุ
สาธ อ่าไม่รวยไม่ยอมเนอะ
ไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เอาบุญน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดกดแชร์ก็ขอให้ถือสามโตตรงๆขอให้ถือรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้โชคดีร่ำรวยมีเงินไหลนองมีทองไหลมานะ อ่าเฮงๆปังๆนะสาธุเด้อ อ่าขึ้นไปสวดมนต์ด้วยกันนะเป็นนะจะได้โชคดีดวงจะได้เปิดบารมีจะได้เพิ่มพูน
วันที่หนึ่งเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้เฮงขอให้ปังค่ะพี่น้องค่ะ
บุญกุศลจะได้จะได้เพิ่มบารมีขึ้นนะ อ่าเฮงๆปังๆนะโชคดีร่ำรวยนะมีเงินไหลนองมีทองไหลมาเด้อ สาธุ อ่าไม่รวยไม่ยอมนะโยมนะ
ค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมสองหกสองเก้าเด้อค่ะคุณพี่เพิ่นฝันแม่นค่ะพี่น้องค่ะขนาดฝันก็ยังได้เทื่อละสองหมื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาแบ่งมาปั่นสองหกสองเก้าซึ่งตรงกันกับอายุพระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะสองหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อ่าคนต่อไปมือมาเลยโยม จะได้ขึ้นสวดมนต์เนาะอ่าเปิดช่วงรับทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีเด้อให้เฮงปังๆโชคดีร่ำรวยหมดหนี้หมดสินนะสาธุ
สาธุขอให้เงินไหลเข้ากระเป๋า
สา สาธุสาธุค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ รวยงวดนี้แหละไม่รวยไม่ยอมค่ะ
สาธุค่ะไม่ยอมค่ะ
ค่ะ อย่าลืมสองหกสองเก้านะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนี่ก็มีแต่สายบุญเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สายบุญเนาะค่ะ
อ่ะไม่รวยไม่ยอมนะ
อือฮึ
มาจากนครปฐม สาธุ คล้ายๆเนาะอ่าได้ สาธุเอาตรงนั้นเลย อ่ามือมา อ่า เฮงๆปังๆนะ อ่าใกล้หมดแล้วโยมขึ้นศาลาเลยนะไปศาลาเลยเด้อ ขึ้นศาลาเลยนะครับสาธุอ่าเฮงๆปังๆเด้อ อ่าโชคดีร่ำรวยนะ โชคดีร่ำรวยนะสาธุ อ่าเปิดโชครับทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีให้โยมโชคดีร่ำรวยนะ อ่าเฮงๆปังๆเด้อตั้งไหลนองทองไหลมามีโชคมีลาภนะ อ่าโยม อ่ามามือมา อ่าโชคดีร่ำรวยนะเงินไหลนองทองมามีโชคมีลาภเด้ออย่าจนเด้ห้ามจนเด้ อันนี้มาจะใส่เนี่ย เนาะทำเกิดทุนนะปลาตัว เกือบพันเกือบกิโล
อืม
อ่าเกือบสองพันกิโลเนาะ บ้านหนองก้อโอ้หนองก้อ อาจารย์อยู่หนองก้อ เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
เอาค่ะค่ะ บัดนี้ก็จะพาขึ้นไปสวดมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะขึ้นเทิงศาลาเด้อค่ะพี่น้องเด้อพี่น้องคะ
อ่า ตอนนั้นบวชอยู่หนองกล้อง
เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่พระอาจารย์ติ๊กเนาะค่ะหรือหลวงปู่ติ๊กเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเจ็ดสิบสองปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็พรรษา ห้าสิบพรรษาค่ะพี่น้องค่ะ เลขก็งามพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอไว้เด้อนี่แคปหน้าจอไว้เด้อ เนาะ เจ็ดสิบสองปีห้าสิบพรรษาค่ะพี่น้องค่ะ เอาเฮงตั้งแต่ เข้าโบสถ์พี่น้องค่ะเฮงตั้งแต่เข้า สิไปสวดมนต์แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ็ดสิบสองปีห้าสิบพรรษานะคะพี่น้องเด้อ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะที่เด็ดเนาะ เอานักแสวงโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ลองเอาไปลงทุนเบิ่งเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะชี้แนะแนวทางเท่านั้นถือผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอดก็สิพาไป อ่านหมดแล้วค่ะอ๋ออ่านหมดแล้วติค่ะโอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เอาลองเบิ่งเพื่อลอตเตอรี่มันหลงมันเหลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อลอตเตอรี่มันหลงมันเหลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพื่อลอตเตอรี่มันเหลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาบัดนี้แอดก็สิพาไปฟังครูบาอาจารย์ทางในร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้ามานี่ก็สิมี อ่าปลอดเชื้อเนาะค่ะ เออ ก็สิมีจุดคัดกรอง อ่ะ คนมักไปเขาสิไปอยู่แก่ใดนี่มาไหม คนมักไป เป็นหยังลงคลิปติ ว่า อืออยู่มุมใดเขาสิเหมาะ
เนี่ยนั่งตรงกลางก็ได้หรอ
เฮ้ยตรงกลางนี้เลยติ
เออย่างเขาเลยนั่งปีลงแล้ว
เนาะ เอาตั้งไปเลยติเอาไปไปพี่น้อง นั่งเปะเลยเพิ่นว่าหาเสื้อเทิงอันโทรศัพท์พี่ละ อยู่ไสก็สิได้มุมงามเนาะพี่น้อง
อ่ะสอบถามหน่อยญาติโยมมากันจากที่ไหนบ้างเอ่ยเห็นใส่เสื้อสีเดียวกันหมดเลย เสื้อทีม มาจากจังหวัดเลย เป็นคนในพื้นที่เอง อำเภอหนองหินอ่ะ โมทนาสาธุมีมาจากที่จังหวัดอื่นๆมีบ้างไหม หนองบัวลำพู นนทบุรีโอ้โห เพชรบูรณ์ ร้อยเอ็ดก็มี โคราชนครราชสีมาก็มีด้วยเอาอนุโมทนาสาธุ ทราบข่าวจากที่ไหน ในเพจวัดป่าห้วยลาด อ๋อในเพจของพระอาจารย์ริน วัดป่าดอนมะเทือง โอ้สาธุของหลวงพ่อสนองเนาะ อ๋ออาจถือว่าเป็นญาติธรรมเป็นกัลยาณมิตรที่มีความเคารพมีความสนิทมีความใกล้ชิดซึ่งกันและกัน เราสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยว่า ปัจจุบันนี้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะอันนี้เราปฏิเสธความก้าวหน้าความเจริญในส่วนนี้ไม่ได้ เมื่อก่อนเนี่ยการที่เราจะไปมาหาสู่ระหว่างกันก็ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานหลายวันในการเดินทางในการติดต่อสื่อสาร ปัจจุบันนี้เราสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารของวัดต่างๆหรือครูบาอาจารย์ได้ผ่านทาง Facebook ผ่านทางเพจหรือสื่อ โซเชียลต่างๆหรือที่เราใช้คำว่าอินเทอร์เน็ตนี่แหละ อะไรเกิดขึ้นที่ไหนก็จะสามารถรับทราบรับรู้ได้ โลกที่บอกว่ากว้างใหญ่ไพศาลการจะรับรู้ข้อมูลระหว่างกันและกันนั้นเป็นไปได้ยากปัจจุบันนี้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เหตุเกิดที่ไหนภายในไม่ถึงนาทีเราก็จะสามารถรับรู้ข่าวสารเหล่านั้นได้ อันนี้ก็คือความทันสมัยนะเป็นความทันสมัยของเทคโนโลยีที่ พัฒนาไปได้ไกล แล้วเราต้องไม่ใช่เอาไปใช้ในทางที่ผิดเราใช้ไปในทางที่ถูกต้องดีงามมันก็เป็นประโยชน์กับเราด้วยก็ขอ